สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคน พบกันอีกแล้วกับคุณครูอัญชลีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเนื้อหาเรื่อง Daily routine จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ วัตถุประสงค์ของการเรียนในวันนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับ Daily routine หรือกิจวัตรประจำวันนะคะ Daily routine กิจวัตรประจำวัน วันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันนะคะว่าในหนึ่งวันเราทำกิจวัตรอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปอ่านคำศัพท์พร้อมๆกันนะคะเด็กๆ Get up ตื่นนอน Brush teeth แปรงฟัน รูปซ้ายค่ะ Take a shower อาบน้ำโดยฝักบัว รูปขวาค่ะ Take a bath อาบน้ำโดยขันค่ะ หรือจะเป็นการอาบน้ำในอ่างอาบน้ำก็ได้นะคะ Get dressed แต่งตัว Have breakfast ทานอาหารเช้า Go to school ไปโรงเรียน Study เรียนหนังสือ Have lunch ทานอาหารเที่ยง Play with friends เล่นกับเพื่อน Go back home กลับบ้าน Do homework ทำการบ้าน Have dinner ทานข้าวเย็น Watch television ดูโทรทัศน์ Play on the phone เล่นโทรศัพท์ Go to bed เข้านอน เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับ Daily routine แล้ว ลำดับถัดไปจะเป็น practice time หรือการฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะ โดยวันนี้คุณครูจะมีลิงก์ Word Wall นะคะ ให้นักเรียนทำนะคะ จะเป็นการจับคู่คำศัพท์กับรูปภาพค่ะ นักเรียนก็กดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะคะ เช่นเดิมค่ะ กรอกชื่อ ชั้น แล้วก็เลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ ให้ชัดเจนนะคะ กดเริ่มได้เลยค่ะ เขาจะมีรูปให้ด้านล่างนะคะ และมีคำศัพท์วิ่งมาค่ะ ให้นักเรียนจับคู่ให้ถูกต้องกับคำศัพท์นะคะ คำแรกอ่านว่า take a shower คือคำไหนสัมพันธ์กับรูปใดนักเรียนก็กดได้เลยค่ะ ถ้ากดผิดหัวใจนักเรียนจะหายไปนะคะ นักเรียนมีโอกาสตอบผิดได้ สาม ครั้งค่ะ ขอให้มีความสุขกับการทำกิจกรรมนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ See you again. Bye.